ที่จังหวัดตากแห่งนี้นะคะจะมีตรอกบ้านจีนนะคะ บ้านหลังนี้ก็ดูสวยงามแปลกตาไม่เหมือนที่อื่นนะคะ คุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมมาจังหวัดตากลองแวะมาเยี่ยมเยือนที่นี่ดูนะคะ จะมีประวัติความเป็นมาให้เราอ่านอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบ้านจีนทองอยู่หลวงบริรักษ์ประชากรนะคะ คุณผู้ชม เขาจะสร้างบ้านในสมัยโบราณนั้น รูปแบบตรงนี้ก็ดูสวยงามดีนะคะ จะมีบันไดโค้งจากฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะคะ เป็นการออกแบบที่หาดูได้ยากเลยนะคะ สมัยนี้ อยู่ใกล้ๆกับตรอกบ้านจีนนะคะ คุณผู้ชม ยังมี เหมือนเป็นที่ตั้งสำหรับ เป็นหม้อดินแล้วก็มีน้ำให้กับแขกผู้มาเยือนหรือสัญจรไปมาณบริเวณนี้ เหมือน คือตอนนี้เราดูแล้วนะคะ เหมือนกับว่าเจ้าของบ้านบริเวณนี้นะคะ จะมีน้ำใจมากเลย มองดูแล้วเหมือนสมัยโบราณนะคะ ที่ว่าเขาก็จะมีการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่เดินสัญจรไปมานะคะ ซึ่งเขาจะทำเป็นซุ้มตรงนี้สวยงามมากเลยนะคะ ดูจะเป็นเก่าแต่คงความที่มีเอกลักษณ์ แบบไทยๆสวยงามนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสาวลักษณ์พาเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่วัดดอยคีรีนะคะ ของอำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะ มีอะไรสวยๆงามๆให้คุณผู้ชมได้เที่ยวนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวหลายที่ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวตามเข้ามาดูเลยค่ะคุณผู้ชม ด้านหลังที่ดิฉันยืนอยู่นะคะ คุณผู้ชมได้ยินว่าเป็น ไม้สักทั้งหลังเลยนะคะ ซึ่งมีอายุประมาณ 900 ปีนะคะ ที่ได้ยินมาค่ะ ตอนนี้นะคุณผู้ชมเราจะพามา ทำบุญที่วัดแห่งนี้นะคะ มีตู้ไปรษณีย์ส่งบุญด้วยนะคะ อันนี้อุทิศให้แด่บิดามารดาผู้มีพระคุณ อันนี้อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรของท่านนะคะ คุณผู้ชมมาเที่ยวที่วัดแห่งนี้นะคะ นอกจากได้เที่ยวได้ถ่ายรูปสวยๆแล้วนะคะ ยังได้ทำบุญอีกค่ะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชม เราได้มา สนทนากับ ท่านเจ้าอาวาสที่นี่นะคะ ท่านชื่อครูบากรนะคะ ท่านก็ใจดีมีเมตตาให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ รู้ว่าเรามาทำรายการเนี่ยให้ของฝากไปเต็มเลยค่ะเนี่ย ให้ไปกินเป็นยาค่ะ จะได้มีแรงทำงานต่ออีกหลายคลิปนะคะ ต้องขอบพระคุณ ท่านเจ้าอาวาสที่นี่นะคะครูบากรของวัดแห่งนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ใช้ก็ถ้าคนอายุมากกว่าหัวนิ้วโป้งเนี่ยสี ถ้าไปหาเขาถ้ารุ่นเดียวนิ้วชี้ ถ้าเด็กกว่านิ้วนาง สีปากล่างนะเอาไปแจกเนี่ยใช้ดีจ้ะสีผึ้งเขียวเนี่ยโดนละอ่ะเอาไปแจกผู้แม่ค้าโยมขายดี สีผึ้งเขียว รับรองว่าขายดีมืออันนั้นยิ่งขังเลยนะ
ขอบพระคุณค่ะ
แต่โยเอาไว้ทาเวลาคุยติดต่อการงาน โอกาสหน้ามีโอกาสแวะก็แวะมาเที่ยวนะ
ถ้ามีโอกาสจะแวะ
อันนี้คุณแม่มั้งเนี่ย
มา คุณแม่ก็
ค่ะ
โอ้รวมกันเลย
82 แล้วค่ะ
อายุ82แล้วค่ะ
ก็เวลาอยากมาหาลูกสาวคนโตก็จะบอกมารับแม่ไปหน่อยพอถึงเวลาแม่ก็จะไปอยู่กับลูกคนไหนแม่ก็จะไป เราอยู่ที่ กาดนั่งยองนะคะของจังหวัดตากนะคะ แล้วก็มี ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะเนี่ย เหมือนเป็นหุ่นยนต์นะคะ เป็นสีสันที่สวยงามค่ะของตลาดแห่งนี้ หรือเรียกว่ากาดนั่งยองนะคะ ที่ตลาดตรงนี้นะคะ มีเสื้อผ้ามัดย้อมเป็น เดรสอะไรก็มีนะคะ ใส่เที่ยวใส่นอนได้สวยมากเลยค่ะ และราคาน้องเขาขายก็ไม่แพงนะคะ มีตัวไหนมั่งคะแม่ชอบตัวไหนอีกคะ สวยอ่ะ ลายนี้ก็สวย ลายนี้ก็สวย เนี่ยลายนี้ก็สวย ซื้อไปหลายตัวเลยวันนี้ <laughs> คุณยายซื้อหลายตัวเลย ตอนนี้นะคะคุณผู้ชม เราจะมาให้คุณผู้ชมได้ดูห้องพักของสวนสินรีสอร์ทนะคะ คืนหนึ่ง 450 บาทนะคะ ตอนนี้เขาก็ทำสวยดีนะคะคุณผู้ชม ถ้าถามว่าราคาประมาณนี้ก็โอเคเลยนะคะ แล้วตอนเช้าก็ยังมี เป็นคล้ายๆอาหารเช้า แต่ว่าจะเป็นลักษณะว่าเป็นกาแฟ เป็นโอวัลติน เป็นขนมปังอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเป็นอาหารเช้าเบาๆสำหรับผู้ที่มาพักที่นี่นะคะ วันนี้ก็มีทีวีนะคะ จอแบน มีตู้ซักผ้า ตอนนี้ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ให้เราได้แต่งหน้าสำหรับสุภาพสตรีท่านใดมาแล้วชอบแต่งหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นเขาก็จะมีน้ำให้ 3 ขวดค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ก็ดูสะอาดดีนะคะ